สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ดาว
สวัสดีครับคุณลูกปัดครับ
ทุกท่านคะวันนี้พบกับช่วงแนะนำสินค้าใหม่ค่ะ นั่นก็คือ
หลอดไฟไล่ยุง
เป็นแบบโซล่าเซลล์ค่ะ ทั้งให้ความสว่างด้วยนะคะพี่ดาว
ครับผม
แล้วก็ช่วยไล่ยุงไล่แมลงให้ไปพ้นๆได้เลย ดียังไงแบบไหนบ้างพี่ดาวเนี่ยสาธิตรีวิวให้ดูหน่อย
ใช่ ก็หลอดไฟไล่ยุงนะครับโซลาร์เซลล์ของ BEWON นะครับก็เป็นรูปไฟตุ้มนะครับ100
จ้ะ
วัตต์นะครับ
แบบนี้
มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็มีหลอดไฟตุ้มนะครับ
อือหือ
ซึ่งจะออกเป็นสีส้มๆแล้วก็อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีสายชาร์จนะครับด้วย
USB
USB นะครับตัวนี้
แล้วก็น็อต
ถ่านพุกเหล็กนะครับรีโมทคอนโทรลนะครับ
ทาน โอเค การใช้งานก็ง่ายมากแต่เริ่มต้นนะคะจากการชาร์จพลังงานก็คือเลือกได้2อย่างอย่างที่พี่ดาวบอกนะ
ครับ
จะเป็นแสงโซล่าเซลล์แผงโซล่าเซลล์ตากแดดชาร์จพลังงานหรือจะใช้ USB ต่อกับไฟฟ้าไฟบ้านหรือว่าที่รถก็ได้จ้า
ครับผม ก็หลอดไฟ ไล่ยุงนะครับก็มีเปิดได้3 step
ค่ะ
ก็จะมี
step แรก
แสง 100% นะครับ
ว้าว
75% นะครับ
ครับ
50% นะครับใช้ไป3 step แบตเตอรี่นะครับจะใช้ได้ยาวนานตาม step ที่เราใช้งานนะครับ
แสดงว่าถ้าเราเปิดความสว่างน้อยจะอยู่ได้นานมาก
ครับผม
นะคะเริ่มต้นตั้งแต่6 ถึง 10 ชั่วโมง
ครับ
แล้วแต่การปรับตั้งค่านั่นเองค่ะพี่ดาว
วิธีการใช้งานกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรูสำหรับชาร์จแบตนะครับไม่ว่าจะเป็นชาร์จด้วยไฟบ้านด้วย USB นะครับ
อ่ะ ค่ะ
หรือจะชาร์จด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้นะครับ
ตึงดึง
เขาก็จะเป็นระบบ auto นะครับ ถ้ามีแสงสว่างเขาก็จะดับเองนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ
อันนี้เราก็ต้องติดไว้ตรงทิศทางที่รับแสงอาทิตย์ได้ดีๆใช่ไหมคะพี่ดาว
ใช่ครับ แต่ว่าในห้องมันจะมืดๆมันก็จะไม่ทำงาน
เราจะต้องตากแดดทั้งวันไหมคะนี้
ติดตั้งตากแดดอยู่แล้วครับทั้งวันเลยนะครับ
ติดตั้งไปเลยแล้วกันโอเค
ใช่ครับ
ก็ใช้งานได้
ปรับได้3 step นะครับส่วนฟังก์ชันของรีโมทนะครับก็
ค่ะ
จะมีเพิ่มแสงลดแสงนะครับ ตั้งเวลา8ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับโหมด on off นะครับแล้วก็ reset นะครับซึ่งเป็นโหมด auto นะครับ
แล้วคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยไล่ยุงไล่แมลงเหมาะกับติดที่ไหนบ้างอะคะ
ใช่ครับก็ติดตามที่ที่เราต้องการหรือว่าจะตาม
ค่ะ
คอกสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ
น้องหมาน้องแมว
ใช่ครับ
หน้าบ้านที่เรานั่งรับประทานอาหาร
ถูกต้อง ที่เรานั่งเล่นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับที่ต้องการไม่ให้มียุงหรือว่าแมลงมารบกวนนะครับ
ทำไมเขาถึงช่วยไล่ยุงได้ครับพี่ดาว
แสงออกส้มๆเนี่ยแมลงไม่ค่อยชอบนะครับสังเกตแสงสีขาวธรรมดาทั่วไปก็จะมีแมลงบินเข้ามาตอมนะครับเดี๋ยวเราไปดูการสาธิตจริงๆกันเลย
ค่ะ ได้เลยครับ
ใช้หลอดไฟ แสงสีขาวนะครับ daylight ธรรมดานะครับ อาจจะสังเกตว่าจะมีแมลงหรือว่ายุงนะครับ บินตอมอยู่ตลอดนะครับ พอเราเปลี่ยนเป็น หลอดไฟไล่ยุงโซลาร์เซลล์นะครับของ BEWON นะครับ ก็ ไม่มีแมลงไม่มียุงบินมากวนใจนะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงของเรานะ
เป็นยังไงบ้างครับ หลอดไฟไล่ยุงของ BEWON นะครับโซลาร์เซลล์รุ่นนี้นะครับคงถูกใจหลาย ๆ ท่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะถูกใจหลายท่านแน่นอนนะคะ เพราะว่าประหยัดไฟค่าไฟ0 บาทก็ได้หรือว่าฉุกเฉินฉุกระหุกนะคะ อยากชาร์จไฟด้วย USB ก็ใช้ได้อีกค่ะพี่ดาวเพียงเท่านี้จะเป็นสัตว์หรือแมลงหรือยุงนะคะ
ครับผม
เล็กๆก็ไม่มากวนใจเราอีกแล้วค่ะ ใครอยากได้ไปครอบครองนะคะ ช่วงนี้ราคาโปรโมชั่นด้วย
ครับ
ติดต่อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ Line แอดนะคะ Facebook Fanpage ของ BEWON Lighting และโทรกริ้งกลางเข้ามาได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ